ครับสวัสดี กับ เอฟ ซี รุจิ Channel ทุกท่านครับผม ก็วันนี้มาปะกัน วันนี้ทำ ทำอ่าง รุจิ Channel ทำอ่างขอบถนน โอ้ ย้อนแสงเนาะ แป๊บนึง หามุมก่อน <laughs> โอ้ เออ อันนี้ขวางหน้าลำห้วย นะครับ วันนี้เจาะลง อย่างลึกเลย อ่า อันนี้ก็เป็นลำห้วยแง่ห้วยนะครับอันนี้ก็เหมือนกับทำฝายนั่นแหละ อ่าเหมือนกับทำฝาย อ่ามันจะมีแง่ห้วยน้อยๆลงมานี่นะครับอ่าใส่ต่อไว้ ก็จะเก็บน้ำได้นะครับอันนี้ในสวน อันนี้เพื่อจะทำสวนเนาะ ถ้าเรามีที่กักเก็บน้ำไว้มันก็ ถือว่าจะดีนะครับ แล้วก็ปรับปรับเป็นถนน ข้ามลำห้วย พอตรงนี้นี่มันลึก ตัวนี้ได้ใส่มันเนี่ย นี่ปรับขึ้นมาฝังท่อเรียบร้อยนะครับ ฝังท่อแบบนี้ เดี๋ยวนี้ก็จะขุดให้น้ำ ได้วิ่งนะครับ ตรงนี้ อ่า อันนี้ได้ฝังตัวลงนะครับเกือบเท่าตัวละนะ เท่าตัวแล้วก็จกลงไปแถมให้มันได้ลึกที่สุดอะเนาะ <laughs> เกือบจะเต้าแมคโครใหญ่ละ ตอนนี้มีได้ใส่ตรงนี้เพราะว่า ตรงนี้มันจะมีหัว นะครับ มีหัวตรงนี้ วิ่งตรงนี้ นะ โอ้วิ่งเข้าไปตรงนี้ ไม่ต้องเอาดินใส่นี่ทำเยอะอยู่นะ ต้องใส่อีกเยอะ ดินตรงนี้นะครับ อืม นึกว่าจะเจอดินเหนียวเหนียว กะจะมาโปะตรงนี้ <laughs> มาเจอครับ อ่า แต่นี่ก็ดินเหนียวเหมือนกันนะฮะดินเหนียวแต่ว่า ความชื้นมันมันน้อยอืม ความชื้นมันน้อยก็เลย อ่าจะบปออ่ามันมันใส่แล้วมัน อ่าต้องกดเรื่อยๆอ่านี่ต้องกดเรื่อยๆ อ่าอันนี้ก็ อ่าปรับถึงปุ้นนะครับอันนี้อันนี้จมอยู่ในในปุระรถเฮา อืม นี่ก็ต้องไปปรับภูมิทัศน์ต่างๆอืมตัวนี้โอ้งามเลยถ้าทำ <laughs> ผึ้ง <laughs> ผึ้งมาหนักเลย ต้นตัวมันมีไหนเนี่ย ห้างมันมีไหนเนี่ยแถวนี้ มีแต่ผึ้ง อ่าตอนนี้ก็ เจาะวันก่อน อ่าวันเสาร์รอบหนึ่ง เจาะได้หน่อย อืม แล้วก็มาลงวันจันทร์นี้ต่อนะครับน่าจะ อ่าจะเสร็จ ในบ่อนี้นะครับแถมบ่อนึงข้างบนนู้นก็ มันจะตันหรือบ่ตันนะทำเรื่องนึง อ่าเอาตรงนี้ให้เสร็จให้งามก่อนนะครับต้องปรับให้มันงามตัวนะครับ เราทำให้เพื่อนก็ทำให้มันงามตัวเนาะ อ่า โอ้ผึ้งหนัก <laughs> เอาเอาเอานี่จะเอาเป็นคลิปสั้นๆกัน เพราะว่าผึ้งลงมาเยอะ เอาเข้าไป นะ เออเจอความหวานของเขาแล้วกันนี่ ผึ้งอ่ะ ครับผมอ่ะ ครับผมก็วันนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับ อ่าพักผ่อนอ่ากินข้าวกินน้ำกินนอนก่อน ตอนบ่ายว่ากันใหม่ครับผม ครับวันนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ